โอกาสะ ข้าพเจ้าจะขออาราธนาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า จะขออาราธนาคาถาพระฉิมพลีเถระเจ้าในวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงแก้วมณีให้รุ่งเรืองสุดใส ในจักขุทวารแห่งข้าพเจ้า บัดเดี๋ยวนี้เถิด พระฉิมพลีเถระเจ้าพระองค์มีศักดาฤทธานุภาพ หาที่จะอุปมามิได้เลย เมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยือนพระพุทธมารดา ย่อมอาศัยฤทธาศักดานุภาพพระมหาเถระฉิมพลี พระองค์เสด็จไปอยู่ที่สถานแห่งใดๆก็ดี เทพยดาและมนุษย์ย่อมมาบูชามิได้ขาดในสถานที่นั้นๆทุกแห่ง ขอให้เดชะบุญญาบารมี พระฉิมพลีเถระเจ้า จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อิติปิโส ภควา พุทโธ ชยเมตตา ฉิมพลีจะมหาเถโร ลาภลาภังภวันตุเม ธัมโมชยเมตตา ฉิมพลีจะมหาเถโร ลาภลาภังภวันตุเม สังโฆชยเมตตา ฉิมพลีจะมหาเถโร ลาภลาภังภวันตุเม